ความเจ็บปวดของนักลงทุนสาย VI ในช่วงที่ตลาดหุ้นตกลงมาต่อเนื่อง สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางในหมู่นักลงทุนก็คือ ความรู้สึกเจ็บปวดในใจ นักลงทุนจำนวนมากต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อลดความเจ็บปวดนั้น ส่วนมากแล้วก็จะขายหุ้นทิ้ง ตัดขาดทุน เพราะทนเห็นหุ้นที่ถืออยู่ตกลงไปเรื่อยๆไม่ไหว แต่ความเจ็บปวดในตลาดหุ้นของนักลงทุนเป็นเรื่องปกติ บ่อยครั้งคุณต้องทนที่จะไม่ทำอะไร เพราะการทำอาจจะทำให้คุณต้องขายหรือซื้อหุ้นเพิ่ม ซึ่งถ้าทำบ่อยๆ คุณก็ไม่ใช่นักลงทุนระยะยาวที่เน้นการถือหุ้น โดยอิงจากคุณสมบัติพื้นฐานของกิจการ กลายเป็นนักเก็งกำไรระยะสั้น และอีกหลายครั้งแม้จะทนต่อไปคุณก็แพ้ หรือไม่ประสบความสำเร็จในการลงทุนระยะยาว ทุกอย่างจึงเกี่ยวกับความเจ็บปวดทั้งสิ้น ความเจ็บปวดที่ 1 ขาดทุน ความเจ็บปวดของ VI ถ้าพูดถึงการขาดทุน ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เจ็บมาก ถ้าการขาดทุนนั้นไม่ได้รุนแรงจนกลายเป็นหายนะ เช่น ขาดทุนไม่เกิน 20% ในระหว่างปี เพราะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่านานๆครั้งหุ้นก็ต้องปรับตัวลงบ้าง แต่ถ้าปรับตัวลงติดต่อกันหลายปีหรือผลตอบแทนในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานั้นย่ำแย่ แบบนี้ VI ก็คงต้องรู้สึกเจ็บปวดหนัก เพราะคนเราไม่มีใครอยากทนไปเพื่อพบกับจุดจบ มีแต่ทนด้วยความหวังว่ามันจะดีขึ้น สิ่งที่ทำให้เจ็บปวดที่สุด ผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องการขาดทุนของพอร์ตโดยรวม แต่นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะกำลังเกิดขึ้นในช่วงโควิด-19 ในช่วงนี้ เหตุผลก็คือ ปีนี้ดูเหมือนว่าหุ้นตัวเล็กและกลางจะทำผลงานได้ย่ำแย่เมื่อเทียบกับหุ้นขนาดใหญ่ ผมคิดว่า VI หลายคนอาจจะขาดทุนเกินกว่า 20% เพราะหุ้น VI หลายตัวที่เป็นหุ้นยอดนิยมตกลงมากกว่า 50% แล้ว ความเจ็บปวดที่ 2 การเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบคือบ่อเกิดแห่งความเจ็บปวดมากที่สุดสำหรับนักลงทุน ขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องที่จำเป็น เพราะเราต้องการประเมินมาตรฐาน หรือเป็นเครื่องชี้วัดว่าวิธีการลงทุนที่เราทำอยู่ดีแค่ไหน ถ้าลงทุนไปเรื่อยๆวันต่อวัน หรือแม้แต่ปีต่อปี โดยไม่ได้เปรียบเทียบกับอะไรเลย ก็อาจไม่รู้ตัว ทำให้เสียโอกาสกำไร และประสบโอกาสขาดทุนระยะยาวได้ การเปรียบเทียบกับผลงานการลงทุนของเพื่อนหรือคนที่รู้จัก ผมคิดว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ดูจะเป็นโทษมากกว่า คุณอาจจะเห็นว่าหุ้นบางตัวของเพื่อนเติบโตดีกว่าหุ้นของคุณ แต่คุณก็ไม่รู้ว่าต้นทุนเขาเป็นอย่างไร หุ้นบางตัวอาจจะขาดทุนหนัก หรือยังมีทรัพย์สินอย่างอื่นอีกมากน้อยแค่ไหน หรือมันสร้างผลตอบแทนอย่างไร ดังนั้นการเปรียบเทียบผลการลงทุนกับคนอื่น มีแต่จะทำให้คุณหาความสุขไม่ได้ แนะนำว่าคุณแค่เปรียบเทียบหุ้นในปีนี้กับปีก่อนๆเท่านั้นพอ อย่าเปรียบเทียบเรื่องเงินทองกับคน เพราะมันมีแต่จะบั่นทอนกำลังใจ จนคุณตัดโอกาสรวยของตนเอง ความเจ็บปวดที่ 3 ความหวั่นไหว หุ้นลง หุ้นของเราก็ลงด้วย แต่เวลาหุ้นขึ้น หุ้นของเรากลับไม่ขึ้น นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้นักลงทุนจำนวนมากต้องขายหุ้นทิ้ง เพื่อลดความเจ็บปวดลง แต่หลายคนก็ต้องเจ็บปวดอีกครั้ง เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน หุ้นที่เพิ่งขายก็ปรับตัวขึ้นมา ผมถึงแนะนำว่าหัวใจหลักของ VI คือต้านทานสิ่งรบเร้าให้ได้ คุณต้องอดทนต่อความผันผวนของหุ้นได้ดีกว่าคนอื่น อย่างที่บัฟเฟตต์เคยพูดไว้ ตลาดหุ้นเป็นเครื่องมือในการเคลื่อนย้ายเงิน จากคนที่อดทนไม่ได้ไปสู่คนที่อดทนรอได้ ดังนั้นเวลาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวต้องคิดเสมอ ว่าความผันผวนของหุ้นนั้นไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องสอดคล้องกับดัชนีตลาดเสมอไป โดยเฉพาะหุ้น VI ที่มักจะถูกกำหนดโดยพื้นฐานและผลประกอบการมากกว่าอิทธิพลของตลาดหุ้น ความเจ็บปวดที่ 4 ความเสียดาย ความเสียดายและความเสียใจมักเกิดขึ้นบ่อยๆสำหรับนักลงทุน ในช่วงที่ตลาดหุ้นดี ราคาหุ้นขึ้นอย่างต่อเนื่อง นักลงทุนก็จะเล็งซื้อหุ้นบางตัว แต่มักจะต่อรองราคามากเกินไป โดยการตั้งเสนอซื้อแทนที่จะเคาะซื้อ แล้วราคาก็วิ่งขึ้นไปแรง ทำให้คุณพลาด และไม่ต้องการไล่ซื้อตาม สุดท้ายราคาหุ้นตัวนั้นขึ้นไปมากจนคุณรู้สึกว่าผิดพลาดในชีวิต สาเหตุง่ายๆคือคุณเหนียวเกินไปจนเจ็บปวด ความเจ็บปวดที่ 5 คิดว่ามันจะดีขึ้น ในช่วงที่หุ้นตกและคุณกำลังคิดจะขายหุ้น แต่แล้วก็ไม่ได้ขาย สุดท้ายหุ้นตกหนักอีก จนคุณขาดทุนจากที่เคยกำไร ทำให้รู้สึกเสียใจและเจ็บปวด อย่างไรก็ตาม เรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ คุณไม่ใช่พระเจ้า เป็นคนธรรมดา จะรู้ต่อเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นต้องทำใจ มีเรื่องเจ็บปวดในตลาดหุ้นตลอดเวลา ถ้าคุณไม่ฝึกฝนการทำใจให้เข้มแข็ง โอกาสที่ความเจ็บปวดจะมาทำร้ายทั้งในเรื่องของจิตใจและผลการลงทุนก็จะสูง การเป็น VI และเลือกจะลงทุนระยะยาว คุณสมบัติสำคัญที่ควรมีคือ การมีจิตใจที่มั่นคง มีความอดทน และอดกลั้นสูง สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญเท่าๆกับความรู้ในเรื่องของการลงทุนเลย จิตใจที่เข้มแข็ง บวกความรู้ที่กว้างขวาง เท่ากับการเป็น VI ที่สมบูรณ์ หุ้นพลิกชีวิตได้หากคุณเข้าใจเรื่องนี้ หุ้นเป็นการลงทุนที่ทำให้คนรวยเป็นเศรษฐีได้ไวที่สุดหรือไม่ การฝึกจิตใจให้เข้มแข็งแบบ VI ต้องดูหุ้นที่ตัวธุรกิจให้มาก ผมอยากให้นักลงทุนมองว่าตัวเองพร้อมที่จะถือหุ้นนั้นไปตลอดชีวิต ถึงแม้ราคาหุ้นจะเพิ่มสูงขึ้น ก็อดทนรวยได้ ไม่ขายเพราะมองเงินปันผลที่ได้รับทุกๆปีเป็นหลัก เสมือนว่าตัวเราเป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งของธุรกิจนั้น หุ้นเป็นการลงทุนที่ทำให้คนรวยเป็นเศรษฐีได้ไวที่สุดหรือไม่ เชื่อเถอะว่ามีคนที่พลิกชีวิตได้ไวแบบนั้นจริง แค่ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้ ความคิดจากนักลงทุนคนที่ 1 ผมเข้ามาแล้วกำไรตลอด ในชีวิตเคยขาดทุน 3 ครั้ง แถมได้เงิน 10-15% ต่อปี โดยมีทุนแค่ 200,000 บาท ตอนนี้มีหลักล้านแล้ว ความคิดจากนักลงทุนคนที่ 2 ไม่ ต้องใช้เวลาบางที 20-30 ปี และหลายครั้งการรอก็ไม่คุ้มค่า ความคิดจากนักลงทุนคนที่ 3 หุ้นเป็นการลงทุนที่ทำให้คนรวยเป็นเศรษฐีได้ไวที่สุด แต่ต้องรู้มากกว่าคนอื่น ความคิดจากนักลงทุนคนที่ 4 ถามว่าที่สุดไหม ถ้าทุนเยอะถูกตัวถูกจังหวะก็อาจจะที่สุด แต่ยากมากเหมือนปีนขึ้นภูเขาน้ำแข็งที่สูงชัน คนที่จะทำแบบนั้นได้มีแค่หยิบมือ ซึ่งหยิบมือนั้นต้องใช้ทั้งความสามารถและดวงด้วย ความคิดจากนักลงทุนคนที่ 5 ใช้คำว่ามีโอกาสสูง เพราะมองตามหลักสถิติ และความจริงที่เกิดขึ้นในอดีตของการลงทุน แต่ไม่ได้รับประกันว่าจะได้เงินก้อนนั้นกลับไปทุกคน คุณจะมีโอกาสชนะตลาด ถ้าคุณชนะคนได้ ตลาดหุ้นทำให้คนจนกลายเป็นคนรวย และทำให้คนรวยกลายเป็นคนจนได้เช่นกัน ไม่มีใครซื้อหุ้นถูกตัวได้ทุกครั้งไป ทำไม เพราะคุณไม่ใช่พระเจ้า คุณไม่มีทางรู้อนาคตล่วงหน้าแบบ 100% แต่มันมีทางอย่างน้อย 50-80% ที่คุณจะรู้ได้ อย่างที่บอก คุณจะมีโอกาสชนะตลาด ถ้าคุณชนะความคิดบวกอารมณ์ของคน การชนะนั้นส่วนใหญ่มาจากการวิเคราะห์สถิติ ไม่ใช่ดวงล้วนๆ หรือใช้ความรู้สึกมาตัดสินใจ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน ผมคิดว่าสินทรัพย์ทุกประเภทสามารถพาคุณไปรวยได้หมด ถ้ารู้จักมันอย่างดี คนที่รวยเพราะหุ้นมีน้อยมาก เพราะในทางทฤษฎี ราคาหุ้นแต่ละตัวจะสะท้อนศักยภาพในระยะยาว ดังนั้นคนที่ไม่รวย ส่วนหนึ่งก็เพราะรอไม่ได้ หรือลงทุนไม่ถูกตัว ไม่ถูกจังหวะ การที่คุณจะซื้อหุ้นตัวนี้ในวันนี้ และหวังจะให้ราคาสูงขึ้นหลายเท่าในเวลาอันสั้น เช่น 1 ปี 3 ปี เป็นไปได้ยากมาก ยกเว้นแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่ไม่ได้คาดการณ์มาก่อน ซึ่งคุณก็อาจจะไม่รู้ได้ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ และเป็นไปทางบวกหรือลบ เซียนหุ้นระดับโลกยังให้ข้อคิดเลยว่าบนโลกนี้มีคนรวยเพราะการเล่นหุ้น แต่น้อยมาก เพราะการเล่นหุ้นเต็มไปด้วยอารมณ์และการคาดเดา เมื่อขาดทุนก็ยากที่จะรับสภาพต้องจำใจขาย เมื่อกำไรก็ไม่อยากขาย เก็บไว้จนหลุดโอกาส คีย์เวิร์ดที่แท้จริงของการลงทุน อย่าเพิ่งตกใจ คุณคงคิดว่าพูดให้กลัวเพื่อให้คุณเลิกลงทุน ผมแค่เสนอความเป็นจริงให้เห็นเท่านั้น หุ้นคือการลงทุนที่เสมือนส่วนหนึ่งของกิจการ แม้ว่าจะไม่ได้ลงแรงแต่คุณลงเงิน ดังนั้นถ้าคุณซื้อหุ้นถูกตัว คุณจะได้ปันผล ซึ่งถือเป็นหนึ่งความมั่นคงของชีวิต แล้วถ้าคุณซื้อหุ้นถูกจังหวะ หุ้นจะพลิกชีวิตคุณจากไม่มีเงินเป็นมีเงินมหาศาลได้ อย่างที่บอก เชื่อเถอะว่ามีคนที่พลิกชีวิตเพราะหุ้นได้ไว พลิกชีวิตได้แต่ต้องใช้เวลานาน และไม่พลิกชีวิตเลย เพราะความเป็นจริงอีกอย่างที่หลายคนลืม คือการลงทุนจะรูปแบบไหนก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน คุณจะไม่เลือกลงทุนในหุ้น ไปเปิดกิจการเอง ไปเล่นคริปโต หรือฝากเงินธนาคารก็เกิดความเสี่ยงได้ ไม่เช่นนั้นคงไม่มีคำเตือนนี้ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน คีย์เวิร์ดที่แท้จริงจึงอยู่ที่การศึกษาข้อมูลก่อนลงทุน ไม่ใช่การลงทุนรูปแบบไหน การลงทุนเป็นเรื่องของการถูกที่ถูกเวลาและถูกตัว ถ้าคุณลงทุนผิดที่ ผมว่าจะกี่ชาติก็ไม่รวยหรอก ถ้าย้อนไปดู 40 ปีที่ผ่านมา รูปแบบการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดคือหุ้น แต่คุณก็รู้อยู่ว่ามันผันผวนแค่ไหน อยากได้มากก็ต้องศึกษามาก และรับความเสี่ยงมาก 6 นิสัยของคนมีโอกาสรวย คนจะร่ำรวยได้โดยพลิกชีวิตจากยาจกเป็นเศรษฐี หรือจากคนฐานะปานกลางเป็นมั่งคั่งได้ มักขึ้นอยู่กับนิสัยที่คุณทำ หากคุณมีนิสัยดังต่อไปนี้ ผมมองว่าคุณมีโอกาสรวย แต่จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับวิธีการลงทุนของคุณ